ราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้ กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ก็มีพี่น้องมาจอบเยี่ยมยามเนาะหลายคน ยามเช้าพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็น ลูกกิกกี้กับพ่อกินข้าว เบิ่งเฮาสิไปเบิ่งกินกับหยัง
สบายดีไหมก้อย
สบายดี
กินกับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายที่ฝากเงินมาให้ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆ
เอาปลาเผา
อีร้อยเฮ็ดไฟแฮงบ่จักร้อยปลานะ
พอดี พอดี
ปิ้งเฮ็ดไฟแฮงแล้วนี่ นางบ่ได้คีบถ่านออกบ่
ลงเฮ็ดให้กิน
เฮ้อ
ซี้นดิบนะ
แซ่บเด้
แนมมาทุกคน แนม แนม แนมมาเบิดสอง
แต่ก็บ่แซ่บ
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเช้าๆ อยู่ หนาวหนาวพี่น้อง หนาวแท้หนาวว่า ยายก็อาการของเพิ่นก็ยังส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็บ่ได้ค่อยนอน ยังบ่ทุเลาขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาไปหาหมอก็จักเพิ่นสิไปได้หรือบ่เนาะ
ปิ้งบ่อยากสุก ปิ้งใหม่ไหม
เอาไว้ให้แล้ว บ่สุกก็เอาไว้หั่น
บ่ได้กิน
ลูกกิกกี้เฮ็ดกินมื้อนี้พี่น้อง ปิ้งปลาก็ยังบ่อยากสุกปานใด
โอ้ย จักสุกบ่ได้กิน
เพราะว่าปลาแช่ตู้เย็นเนาะ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุคน ไอเฮาก็
นั่งฟังเพิ่น
มีหยังนี่
มีหยังกิน
มีหยังก็เฮ็ดแล้ว
เออ บ่เปื้อบ่ มาดีเปื้อเนี่ย
บ่มา เฮากินหน่อย
เลขออกบ่มื้อนี้วันหยัง มันวันศุกร์
กะผันบ่เว้ย
เลขลาวบ่
นอกเลยว่าชุน
มัน มื้อนี้วันพฤหัสบ่
ปลาขาว นอกปลาขาว
พันนั่นน่ะ เว้าในผ้าขาว เว้าในผ้าขาวนะมันบ่อยากนั่นนะ
โอ้ แค่ตุลาที่ตุลา
กิน กิน เฮาสิกินนำหลังพี่น้องเอ้ย แนวกินก็คือแนวนี้แหละพี่น้อง
พันกันบ้างบ่
ปลา
บ่เคยพันสักเทื่อ
พันแนวใดเฮ้ย
พันเห็นหญ้า บ่เคยพันนะ บ่เคยเห็นหญ้า
หญ้าที่ตายแล้วนะ อ๋อ ว่าไปเลย
บ่จักกับลาว บัดนี้ไป
ของพ่อตายแต่ยังน้อยๆเนาะ ย่าก็ยังบ่เคยเห็นฮอดหน้า
ถามว่า ไปเมื่อคืนเนี่ย ไปนาแบบ แล่นขึ้นต้นไม้ แล่นขึ้นต้นไม้แหละ เบิ่ง ข้อยมาหลอกมาหลอนนะ ข้อยว่า ข้อยสิเด็ดอันต้นหญ้าคามาปลูกไว้ให้ตายคาต้นไม้นี่ ข้อยว่า หลอกอันต้นไม้เด้ หักง่าไม้ แล้วเลย ข้อยย่าเลย ข้อยย่างมา ย่างมาแล้วย่างมาหานะ เป็นคนนี่แหละ
เอาว่าเราเป็นย่าบ่
สองคนกับปู่
ฮะ ความพันก็โอ้
สองคน มาแล้ว หัก ข้อยกราบ
อยู่ในไสเอ้ย
อยู่นา
<coughs>
ข้อยละก้มลงกราบตีนลาว ลาวละลูบหัว บ่เป็นหยังดอก ลาวว่า ลาวนั่นดีดี ลาวเบิ่งอยู่ ลาวบ่ได้มีหยัง ลาวว่า ข้อยก็ก้มกราบตีน กราบตีนนั่นย่าก่อน แล้วก็ลูบหัว อันนี้ก็ตูดออกแล้วไปก้มกราบปู่ ครับ จ้อย
จ่อยบ่ โอ้ย
จ่อย แล้วก็นั่งนั่น นั่งชันหัวเข่า
พ่อน้องแก้มบุ๋มเล่าความพันพี่น้อง
ผู้นั่น ผู้ย่านั่น เฒ่าเลยครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเฮ้ยเนาะ เจ้ากับพันก็คืออยู่บ่ คนบ่เคยเห็นกันเนาะ คันบ่เว้าสู่ผู้ใหญ่เขาเจ้าฟัง แนวกิน
กราบลง แล้วก็ไห้ใส่
ไห้ใส่บ่ จักสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย ยายก็คือในคือเห็นนี่แหละเนาะ บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มกับพ่อน้องแก้มบุ๋มก็บ่จักหลายสิเฮ็ดแหละ ได้แต่นั่งเฝ้ากัน ได้แต่เปลี่ยนกันลุกนั่นแหละ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ลุกมาอาเจียนออก หากเพิ่นใจแข็งพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ แบบว่าบ่อยากวนลูกวนเต้า เวลาลูกนอนลูกหยังเนาะ ใจแข็งอีหลีพี่น้อง เฮายอมใจเพิ่น ก็ขอขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้แม่น้องแก้มบุ๋ม 1,000 เนาะ ให้ซื้อแนวอยู่แนวกิน เฮาก็ซื้อปลาเนาะมาปิ้ง มาปิ้งกิน แล้วก็ซื้อซี้นหมูนำ <coughs> เห็นแต่แม่น้องแก้มบุ๋มกินแต่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นนี่แหละ เผากันกิน กินข้าวแล้วก็จักสิพาเพิ่นไปไส เพิ่นนั่งแบบสิหารถหารางเขาเจ้าพี่น้อง ให้เขาเจ้าพาไป จ้างเงินเขา จักสินั่งรถเขาเจ้าได้หรือบ่เนาะ แต่ไปมื้อนั้นนั่น เพิ่นบ่อยากไปนะ เพิ่นฮ้องเพิ่นไห้พี่น้องเอ้ย บ่ตีเพิ่นแล้วเพิ่นเจ็บ เพิ่นเมื่อย แบบหันใจกับแบบบ่อยากวิดท้องวิดไส้นะ เมื่อยแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
กินน้ำก็แค้นข้าว
<laughs> พ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย เพิ่นแค้นข้าว กินลูก ต้องปิ้งไว้เด้อปลาน่ะลอย ลูกสาวเฮ็ดกินมาสู่กินพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลงเวลา หน้าตาก็ยังบ่ได้สวย โอ้ย ยายเพิ่นก็นอนอยู่เตียงตัวนั้นแหละพี่น้อง ก็ซุมเฮาก็ไกลเติบเนาะกับเพิ่น เพิ่นนอนต่ำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นต้องนอนสูงๆ เพราะว่าหันใจนั่นเป็นเงียบๆ แบบว่าอาเจียนออกตลอด กินหยังลงไปกะเนาะ เฮาก็บ่จักหลาย เฮาสิเอาข้าวให้เพิ่นกินก็จักเพิ่นสิกินหรือบ่ คือมื้อคืนนี่ก็กินน้อยหนึ่ง มื้อคืนนี่ตอนเดิกๆ เฮาลุกมาต้มให้ใหม่เนาะ ประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่แหละ เวลาเพิ่น เฮาถามเพิ่นก็ เพิ่นบ่ปากดอก เพราะว่าเพิ่นเจ็บ เฮาไผมาเฮาก็เว้าสู่เขาเจ้าฟัง เฮาบ่ให้ถาม เฮาเป็นคนเว้าบอกเขาเจ้าเองว่าลาวเจ็บ ลาวบ่อยากปากนำไผแล้ว <coughs> ก็อีตนสงสารเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด พยาธิบ่เคยมีก็มี พยาธิบ่เคยเป็นก็เป็น โอ้ย ลำบากลำบนหลายพี่น้องเอ้ย ทรมานอีหลีพี่น้อง ทรมานสุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละพี่น้อง เฮือนซานก็มันบ่แล้วเลย ลมโตนลงมาใส่ ซุมเฮาก็นอนแถวนี้แหละ เลียนกันแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลมโตนลมถัง อย่าเลยลูก ย่อไปไว้ลูก ค้างใหม่เด้อ คันมีไผก็เด้อลูกเด้อ ค้างใหม่ละมาเขาไว้ในซองจักหน่อยหนึ่งเด้อ จักสามอีนางสวยนี่แหละ มาไว้ค่ะพี่น้อง มาเยี่ยมมายามเนาะ ตอนเพลตอนหยังกับพอได้หาข้าวหาน้ำสู่เขาเจ้ากิน เฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่จักหลายแล้ว คันสิพาเพิ่นไปหาหมออีก จักเพิ่นสิไปหรือบ่แหละ เพิ่นนอนก็เพิ่นต้องเถิงคือแนวนั้นแหละ เพิ่นบ่ได้ยินดอกเฮาเว้าส่ำนี้นะ จั่งใดก็ส่งกำลังใจมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ อาการของยายก็ยังส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ดีขึ้น ยังบ่ได้ไข้ขึ้นเลย จักสิเฮ็ดแนวใด จนเฮาจนบ่จักหลายแหละคุมื้อนี้กับพ่อน้องแก้มบุ๋ม จนได้แต่เบิ่งกันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย คันสิพาไปหาหมอก็คือแนวนี้แหละ นั่งรถนั่งรางก็บ่ได้ หากสิได้พาไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จั่งใดก็สิไปลองเบิ่ง ถ้าลุ้นถ้าชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพาเพิ่นไปหั้นแหละ สุดความสามารถนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปจนสุด บ่ได้ไปแต่เวียงจันทน์กับอันไทยเท่านั้นแหละ แถวลาวเฮาก็สิไปให้มันฮอดมันถึงว่าซั่นซะ <coughs> ไอพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ บ่แต่มันลมมันหนาวก็แม่นอากาศ แม่นไอโลด เป็นแล้วก็ส่งกำลังใจให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาไวๆ ซะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี